สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ INFOCUS รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับ สำหรับ INFOCUS IN หนึ่งสองสอง ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สี่พัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียดก็ แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับ ทางด้านหลังก็จะมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับตัวนี้มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ S Video แล้วก็สัญญาณ เอ วี หรือว่าวิดีโอนะครับแล้วก็ต่อ ช่องสัญญาณ วี จี เอ ต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้สองช่องนะครับต่อคอมพิวเตอร์เอาได้นะครับต่อจอได้นะครับแล้วก็มีมินิ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับเป็น ยู เอส บี Type B นะครับไม่ใช่ Type A นะครับ นี่คือ InFocus Projector รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชม Contrast Ratio นะครับ Contrast นะครับหรือว่า Contrast ก็ สี่พัน ต่อ หนึ่ง นะครับตัวนี้สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้นะครับแต่ถ้าเป็นนักเล่นโปรเจคเตอร์หรือว่าคนที่อยู่ในวงการโปรเจคเตอร์จะรู้ดีนะครับว่ายี่ห้อ InFocus นั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์ InFocus รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ contrast นะครับอยู่ที่ สี่พัน ต่อ หนึ่ง นะครับตัวนี้ใช้ได้ถ้าเป็นโหมด Eco จะใช้ได้ ห้าพัน ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นโหมด Standard ก็ประมาณสัก อ่า สี่พัน นะครับ สามพันห้าร้อย สี่พัน ได้ดูแสงนะครับดูลำแสงนะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ InFocus แสงแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมจะเห็นตัว body นะครับตัว body คล้ายๆกับยี่ห้อ Acer นะครับคุณผู้ชมครับเขา body ทำออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมเข้าใจว่าอ่าบอร์ดข้างในหรืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นตัวเดียวกันได้นะครับนี่ครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพร้อมแล้วก็ มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับ โปรเจคเตอร์ InFocus นะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าความสว่างของ InFocus สามพันสองร้อย ลูเมนนั้นแจ่มสว่างดีแค่ไหนครับมาดูภาพยนตร์เรื่อง Fast แปดกันเลยเหมือนที่ผมเคยรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับมาดูกันนะครับเปิดไฟ เปิดไฟไว้ด้วยนะครับและฉายกลางวันเลยครับมีผ้าม่านปิดบังไว้ตรงนี้คุณผู้ชมดูนะครับโอ้โหแค่โลโก้มาก็สุดยอดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแค่เห็นโลโก้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ดูครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ InFocus นะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนครับ ดูแสงที่ปล่อยออกมาครับ ดูลำแสงครับ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus ล่ะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูภาพนะครับ สามพันสองร้อย ลูเมน InFocus ครับ ดูครับยอดเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูครับ โอ้โห ภาพ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ดูครับ แสงแจ่มมากครับคุณผู้ชมครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ แสงแจ่มสุดๆครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ InFocus นะครับ อืม คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ สามพันสองร้อย ลูเมน ดูครับภาพครับ ไม่ธรรมดาครับ InFocus นะครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับ ความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนครับ contrast นะครับอยู่ที่ สี่พัน ต่อหนึ่งนะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมดูภาพครับ ดูครับสวยงามนะครับ ดูภาพนะครับ ดูภาพนะครับ สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ ดูครับ ดูครับ แจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชม ดูครับตัวนี้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
Spirit. Pure spirit.
นี่ครับ
Nunca lo pierdas.
InFocus นะครับคุณผู้ชมครับ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus ความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนเลยครับตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ ดูภาพนะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ ดูครับ
My problem, bro.
โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
Retire, but you
ดูครับ
come to my eye.
อ่ะเดี๋ยวดูเรื่องใหม่กันบ้างนะครับ เราดูเรื่องเก่าๆเราอาจจะเบื่อนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเรื่องใหม่ๆกันบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ เรื่องอะไรครับ Fast and Furious อ่ะมีอะไรอีก อ่ามาดูกันนะครับ เรื่องอะไรครับเนี่ย หนังอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ อ่ะมาดูกันครับ นี่ครับทดสอบนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ InFocus รุ่น ไอ เอ็น หนึ่งสองสอง นะครับความสว่างนะครับ สองพัน เอ่อ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชม โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับตัวนี้สุดยอดครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ดูครับดูภาพนะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนครับดูครับ สุดยอดจริงๆครับดูแสงครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับของ InFocus นะครับตัวนี้
Their endless
สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
the human world.
อ่าเดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นๆกันบ้างครับ
By a vampire.
เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นๆกันนะครับเรื่องมีเรื่องอะไรให้ดูก็ดูไปกันก่อนนะครับ Under นะครับอ่าเจมส์บอนด์นะครับเดี๋ยวมาดูเจมส์บอนด์กันครับ มาดูเจมส์บอนด์นะครับภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์นะครับ Skyfall นะครับ มาดูกันนะครับ ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูครับ สามพันสองร้อย ลูเมนครับชมภาพยนตร์ได้ อรรถรสนะครับคุณผู้ชมครับแจ่มทีเดียวครับถึงแม้ว่าจะเปิดไฟนะครับนี่ครับเปิดไฟสู้แสงเลยครับไม่ต้องกลัวครับ สามพันสองร้อย ลูเมนขนาดนี้นะครับ โอ้โหไม่ต้องกลัวเลยครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ InFocus ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ นี่คือ InFocus Projector นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับตัวนี้ขายราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพงเกียรติจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ